เอารถเข้าใหม่ 30 คันนะครับ vcross 3,000 ออโต้นะครับ ปี 18 นะครับ คันนี้ขายอยู่ 820,000 บาทสีดำนะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ ประกันศูนย์เหลือปีหนึ่ง นะครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้ นะครับ ออโต้ นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะ ขายดิบขายดีนะครับ vcross คนชอบใช้กัน 820,000 ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 820,000 เลย จัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์คันเนี้ยนะครับ เครดิตดีเงินเดือนสัก 40,000 อะไรเงี้ยนะ ได้เลยจัดไปเลย เต็มๆนะครับ ผ่อน หมื่นกว่าบาท ถูกๆนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ รถใหม่ดาวน์ 200,000 300,000 นะจ๊ะคันนี้ นะครับ รถมือสองไม่ต้องดาวน์นะครับ หน้าหลังเดิมรถเดิมๆนะครับ คันนี้เป็น Subaru XV ปี 16 ออโต้ 2.0i นะครับ เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ เท่านั้นเองนะครับถ้าตัว IP ท็อปสุดจะเป็นกุญแจ Push Start นะครับ แต่เราถูกกว่าหลายแสนนะครับ ตัวท็อปขายกันอยู่ 700,000 กว่า อันนี้ขายอยู่ 599 เท่านั้น สี เทากากีนะครับ มีคันเดียวในเว็บ ที่ขาย นะครับ ตอนนี้ หาสีนี้หายากมากนะครับ สำหรับคนชอบสีแตกต่างนะ มาดูกันได้เลย เบาะหนังสีดำจอ 3-4 จอเต็มไปหมดนะครับ นะสวยๆเดิมๆพร้อมใช้เบาะสวยไม่มีริ้วรอยนะจ๊ะ มาดูกันได้แม็กสวยด้วยนะครับ ไงสวยไหม นะครับ เนี่ยหลังคาเคอร์สวยกิ๊บนะครับ เบาะสวยกิ๊บนะครับ ไม่แตกต่างจากรถใหม่ ไม่น้อยไม่กี่หมื่น นะครับไม่น้อยไม่เยอะ เบาะหลังก็สวยเห็นไหม นะครับรถเข้าใหม่วันนี้เขาเข้ามาเยอะมากนะ เบนซ์ C180 Executive นะครับ C Class เราขายดีมากเลย นะครับ คันที่แล้วสีดำลงแป๊บเดียวขายไปแล้ว1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะแต่คันนี้ไม่ถึงคันนี้ปี 15 ขายแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ภายในสวยเห็นไหม ภายในสีครีมเบาะหนังสีครีมหรูหรา นะจ๊ะ โอ้โหเป็นไง นะครับ C เนี่ยขายดิบขายดีรถใหม่2 ล้านเกือบ3 ล้าน รถมือ2เหลือแค่ ล้านนิดๆ 1.19 ล้าน ชิวๆเลย จัดไฟแนนซ์2 วันรับรถเครดิตดีนะ เดือนสัก 40,000 50,000 นะจัดได้เลยจัดได้เต็มนะล้านกว่าบาท นะครับกระจังสวยแล้วด้วยก็เป็นกระจัง AMG แล้วนะครับ เนี่ยไงสวยไหม นะครับ พวงมาลัยสวยไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักเลยนะรถ ใช้งานมาชิวๆมากนะแต่ข้างหลังก็ใหญ่นั่งได้นะเนี่ยผมตัวเบิ่มเลย นั่งได้สบายข้างหลังนะใหญ่ประมาณแคมรี่เลยอะนะครับ ราคาเท่ากันด้วย <laughs> นะครับ ใหญ่พอๆกันราคาเท่ากัน นะครับแต่ขับเบนซ์ก็ แน่นอนหล่อกว่าอยู่แล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับมีรถเข้าใหม่หลายคันเลยนะวันนี้ก็เลยมาถ่ายรัดคิวให้ดูกันก่อนนะครับ อันนี้เป็น ซูซูกิสวิฟนะครับ 200,000 กว่าบาท สีเงินออโต้นะครับสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ นะครับ สวยๆเดิมๆเลยทะเบียนสวยด้วย อันนี้ก็เป็น มิลาด นะครับปีประมาณ1314นะ 200,000 กว่าบาทนะครับไม่แพง นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะสีเขียว สวยๆ นะมาดูกันได้มาดูกันได้รถสวยมันดีพร้อมใช้เลยนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ วีออสีขาว 200,000 กว่าบาท อันนี้ก็ พีอูดนะครับปี11นะ
แล้วเอามาขัดดีให้ดูดีดูสีมันได้เต็มไง
สีดำสวยนะครับขายถูกขายอยู่ นะครับขายอยู่299นะครับปี11สวยเดิมๆพร้อมใช้เลยสีดำ นะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะขัดสีให้อีกรอบหนึ่งสวยๆ อันนี้เปิดให้ดูด้วยนะ เบาะหนังด้วยนะสวยกิ๊บ โอ้รถใหม่เยอะมากเลยวันนี้นะถ่ายรัดคิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับ299นะครับรถใหม่เยอะมากเลยวันนี้ คันนี้ก็ ฟีด นะครับ449นะฮะ วิโก้ มาใหม่ สวยๆ 400,000 กว่านะ เป็น ดีเซล 3,000 นะ 400,000 กว่าละประมาณเนี้ย มาใหม่เพียบเลย นะครับ อันนี้ก็แสนกว่าบาท นะครับไม่แพง Escape ไม่แพงราคาเล่นได้ขับได้ วันนี้เข้าใหม่ล้วนๆเลยนะครับ CRV นะครับถ่ายให้ดูสวยๆนะ CRV นะครับเดี๋ยวไปดูสีขาวดีกว่า อ่ะเนี่ยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคอมพิวเตอร์ ปี ประมาณ0304ป่ะเนี่ย นะครับขายเฮียเขาขายแสนกว่าบาท ไม่แพง อ้าวเฮ้ยเปิดได้ด้วยเว้ย <laughs> นะครับรถเพิ่งเข้ามาเลย นะครับรถเพิ่งเข้ามา รถเข้ามาเยอะมากเลยมีตะแกรงข้างบนด้วยเห็นไหม นะครับ เบนซ์ก็ยังอยู่ แกนเวียก็ยังอยู่ นะ มาด้า2สีขาวเนี่ยโอ้โห ซื้อกันหน่อย200,000 กว่าบาท นะครับ200,000 กว่าบาทถูกๆนะ เยอะแยะเลยมาใหม่กันเพียบโอ้นี่มันมาใหม่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ BM 500,000 500,000 กว่าบาทมั้งนะครับเบนซ์เบนซ์นี้อยู่แสนกว่าบาท นะครับ CRV นะครับ399ปี10 11ปี11นี่แหละ 4 wheel นะ 4 wheel 2.4 4 wheel นะครับสวยๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ดีกว่านะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแต่พวกรถแปลกๆเนี้ยต้อง add ไลน์มาถามนะผมยังไม่ได้เช็คราคาดูเท่าไหร่ มินิ นะครับ นี่ยังไม่ได้เช็คราคาเท่าไหร่เบนซ์ นะครับ มินิอีกคันหนึ่ง มาต่อนี่เป็นตัว Isuzu Trooper ด้วย อันนี้ Fortuner Isuzu Trooper สีสวยเนี้ย นะครับ รถราคามันก็อยู่ประมาณแสนสองแสนกว่าบาท200,000นะแล้วแต่สภาพนะ อันนี้สวยสีน้ำเงินนี่ไม่เหมือนใครเลยนะเนี่ย อุ้ยคันนี้นี่ rare item อีกหนึ่งคัน อ๋อคันนี้เป็น เบนซิน นะครับ คันนี้ก็ rare item หนึ่งคันนะครับเป็นตัวเบนซ์ CLK นะครับ ราคาก็จะอยู่ 4-5 แสนประมาณนี้ไม่แพงคันนี้สีขาวนะ แม็กสวยด้วย ดูดิข้างในสวยนะ เบาะแดง นะครับ นี่จะเป็นเบนซ์คูเป้ ขายดิบขายดีอีกคันหนึ่ง นะครับมี ตัวแม็กเดิมแม็ก AMG อันนี้แม็กดำสวย นะครับแสนล้านกว่าบาท นะครับไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้ขับได้ ล้านกว่าบาทอันนี้เป็นตัวหลังคาแก้วเบาะดำ สวยนะ มินิโอ้โหมินิรุ่นนี้ ยอดนิยมคนใช้ตึม นะครับ อันนี้เป็นเอาผาด นะอันนี้สี ช็อกโกแลต สีสวยด้วยนะครับ นี่ก็ BBM ตัวแวนเอสเตทนะครับล้านกว่าบาท รถสวยเดิมๆพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ก็เป็น SLK นะ SLK นะครับ
นี่พี่ ตัวนี้
นะครับตัวนี้ปี
ตัวนี้มันตัวนี้ราคามันแรง
2012 ครับ159 ตัวแวนนะ สวยเลย นะครับ สวยอยู่สวยอยู่ SLK เขาทะเบียนโอเคเนี่ย อันนี้รู้สึกจะโอ้ยอันนี้แม็กสวย แม็กสวยอยู่นะคันนี้ขายรู้สึกจะขายประมาณ159 169ประมาณเนี้ยนะไม่แพง นะครับมันแล้วแต่ออปชั่นอ่ะคันนี้พวกนี้นะแล้วแต่สภาพออปชั่น นะครับอันนี้เป็น CLA ใช่ป่ะ CLC แวนหายาก หายากมาก CLA 250แวนนะ แล้วข้างๆเป็นสีแดง CLA แดง นะครับยาวๆนะวันนี้ยาวๆ นะครับยาวๆเลย <laughs> วันนี้รถเยอะ วันนี้รถเยอะมากเลยนะ สวยๆ add ไลน์มาถามราคาได้นะครับอันนี้เป็นตัว น่าจะเป็นตัว E เนี่ย ตัว E อันนี้ก็เป็นตัว BM Van อีกคันหนึ่ง นะครับสวยสวย เฮ้ย BM Coupe นะครับ4น่าจะเป็นซีรีส์4อ่ะเนี่ย แม็กสวยเนี่ย M Sport นะครับซีรีส์4นะของดีๆของดีๆเพียบนะครับที่นี่ มาดูกันได้มาดูกันได้ ครับ GTR โอ้โห R35 หล่อๆ 5-6 ล้านไม่แพงนะจ๊ะดูแม็กซะก่อน แม็กดูแม็กดูเบรกซะก่อนโอ้โหสุดยอด นะครับสวยไม่เป็นยับเป็นจัง นะครับแล้วเราก็มีตัว CLS อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ GTR คันหนึ่ง โห GTR เยอะมากเลย เข้าใหม่เข้าใหม่ สีขาวด้วยคันนี้5 ล้านก็5-6 ล้านนะวันนี้นะครับไม่แพงไม่แพง นะครับคันในเน็ตก็ขายกัน6-7 ล้านราคาขึ้นเงินกระฉูด นะครับ <laughs> 5-6 ล้านไม่แพงเลย ช่วงนี้ราคาขึ้นนะ GTR นะไงรีบมานะ รถเทิร์นรถได้นะ ดูของดูแต่งมานะครับ เอาถ่าย YouTube คุ้มแล้วเนี่ย นะครับได้วิวอยู่นี่คันนี้เป็นตัวโอ้คันนี้ rare item เลยนะไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับ อ่ะคาเมโลใช่ป่ะไม่ใช่ ZL1 ครับ ZL7 ตายห่า คาเมโร่ปะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับโอ้โห หาที่ไหนเนี่ย หล่อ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  นะครับ หล่อมาก ไม่เป็นยับเป็นยัก แต่ GTR ที่ชอบจริงเลยเนี่ย นะ จะเป็นเบนซ์แวน CLS แวนนะครับ หาที่ไหนวะเนี่ย <laughs> หายากมาก ราคาไม่แพงนะครับมาดูกันได้ นี่ RX8 นะครับ สวย ครับมีคันเดียวในพรีเซนเตอร์เลย นะครับสวยขายไม่แพงขายอยู่ 5-6 แสน นะครับรับ turn รถด้วยรถ รับประกันสภาพนะครับไม่มีชนหนักชนน้ำตัดต่อ นะครับ mini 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 แดงหาที่ไหนวะเนี่ยไม่มีนะครับแถวนี้ สวยๆแบบนี้ นะครับ สวยๆแบบนี้ อ้าวมา คันนี้เป็น rare item ไม่ <laughs> เหมือนจะ rare เลยปี19นะครับปี19เลยนะ499นะครับขายอยู่499ปี19นะรถใหม่เท่าไหร่ 700,000 นะคันนี้เป็นตัว V Plus นะครับ สวยเลยเห็นไหมดูแม็กซะก่อนแม็ก17นะครับ ข้างในมีเกวัดด้วย <laughs> หล่อหล่อเลยเห็นไหม นะครับข้างในมีเกวัดเบาะหนังสีดำนะครับ สวยกิ๊บ <laughs> วันนี้เราถ่ายรวมๆนะ รวมๆกันไปเลยนะ เอ้า นะครับ X1 ปี13เบนซินนะจ๊ะสวยๆ วันนี้รถเข้าใหม่เยอะจริงๆทะเบียนสวยด้วยนะครับ โอ้โห ดูซะก่อนดูเนี่ย นะครับ รถสวยเบาะสวยนะจ๊ะ นะครับขายถูกคันนี้ขายถูก599นะครับ สวยๆมีโดนหน้ามานิดนึง <laughs> นะจ๊ะแต่ว่ารถขับดีวิ่งดีเครื่องดีเกียร์ดีหมดนะครับเช็คหมดแล้ว service หมดแล้วนะครับ มีโดนหน้ามานิดหน่อยเลยขายถูก599 59ก็ขาย <laughs> นะลองดูลองดูนะครับ นะเข้าใหม่สวยๆถูกๆ